สวัสดีครับพี่น้อง สำบายดีครับพี่น้อง วันเสาร์ครับพี่น้อง ตอนนี้สีข้าวหากะแล้วครับพี่น้อง 11 โมงกว่า สิพาพี่น้องมาเลาะเบิ่งแนวปลูกอยู่ข้างโรงสีครับพี่น้อง แล้วก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งอันหนึ่ง บ่เข้าไปเบิ่งอาทิตย์หนึ่ง ป๊าดโถ แบบใหญ่ ผมไปแนมเห็นมาเช้าครับ เดี๋ยวก่อนสิไปเบิ่ง พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งของปลูกข้างโรงสีก่อนครับพี่น้อง อันนี้ผมก็ถ่ายเบิ่งเทื่อหนึ่งแล้วครับ เดี๋ยวมาอัปเดตอีกนะครับเนาะ นี่พี่น้อง บักส้มโอ <laughs> บักส้มโอแบบงามอีหลีครับ เทิงเป็นดอก เทิงเป็นหน่วยครับ นี่เป็นดอกอีกละ เป็นหน่วยบักหลายนึงครับพี่น้อง แต่ว่าหน่วยก็สิบ่ใหญ่นะครับ เพราะว่ามันเป็นปีที่ 3 ละ อันนี้กกบักหุ่งกำลังเป็นหน่วยครับ บ่จับโซน มันบ่จับโซน จับ หุ่งฮอลแลนด์ครับพี่น้อง เกิดอยู่ข้างกกส้มโอ กำลังเป็นดอก กำลังเป็นหน่วยอีกครับ ส้มโอก็ได้ ฝนตกมากอะ งามครับพี่น้อง มีส้มโอ แตกดอกแตกใบ หน่วยเน่าวะหน่วยหนึ่ง เมื่อวานเอาไปให้วุฒิหน่วยหนึ่ง ดกอยู่ครับ พอได้กินอยู่ พี่น้องเห็นกล้วยปะครับ กล้วยของยายทัด กล้วยหอมแล้วครับ งามเด้ ไอ้กล้วยไข่บ่ ผักขา มันจะกินกับแกงหน่อไม้แซ่บ เบิ่งพุ้นนะครับพี่น้อง เอ๊ะ ยอดงามครับ คนขี้ไค บักหุ่งต้น บักหุ่งเตี้ยครับ คนขี้ไคหลายครับ งามไหม บักหุ่งครับพี่น้อง เออ งามอีหลี เบิ่งข่าติล่ะครับ ข่าต้นบักสูงๆ ส่ำกกกล้วย อันนี้กล้วยเขียวหอมครับ กล้วยหอมที่มันเป็นสีเขียวอะครับ กำลังงาม เดี๋ยวปีมันมาหักออก อันนี้บักลิ้นฟ้าครับ เหลืออยู่สองกก ต้นดอกแค ฝนตกมาก็เขียว บ่อึดแต่แนวกินนะครับ ต้นยานาง เหลือตออยู่ ตอผักกะเดา แดดแฮงครับ ใบกะเพราบ้านนะครับพี่น้อง หอมๆ เลยนี่ บ่ทันได้หดน้ำเนาะ หดน้ำใบกะเพรากันครับ พอได้เก็บกินย้อนอยู่นะครับ ใบกะเพรามันบ่คือใบกะเพราตลาดนะครับ ความหอมมันต่างกันนะครับพี่น้อง อันนี้มันสิหอมเผ็ดนะครับ รสชาติมันสิเผ็ดคือกันครับ ก็ใบกะเพราตลาดนะครับ ต้นดอกแคเฮาก็ขึ้นใหม่ บักหุ่งสามสี่ต้นนะ สามต้นครับ สี่ต้น ต้นอยู่หลังกกม่วงครับ หดแล้วสิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่ง เข้าไปเบิ่งหน่อไม้ยักษ์ครับพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวผมไปเอามีดกับกระสอบก่อนครับ สิไปตัด แล้วก็สิไปอันนี้ไว้นะครับ ให้น้องตีนะครับ ผมว่าสิฝากให้น้องสักมื้อโดนๆ ครับ ผมบ่ทันได้มีเวลาเฮ็ดครับ สิเฮ็ด สิฝานไว้แล้วก็ต้มนะครับ แล้วก็สิฝานแบบต้มกินกับแจ่วนะครับพี่น้อง เดี๋ยวจั่งไปเบิ่งกันเนาะ อีพ่อว่าให้พาไปเมืองอยู่จักหน่อยว่าซั่น เดี๋ยวสับหน่อไม้แล้วก่อนนะครับ แล้วสิต้มหน่อไม้ถิ่มไว้จั่งเข้าไปเมือง พ่อสิพาไปซื้ออะไหล่โรงสีครับ อันนั้นก็มันดอกครับนั่น นี่ครับ มัน อีแม่ลาวเอามาเหน็บไว้ แล้วปลูกแล้วมันสูง ต้นมันสูง บักม่วงอยู่ป่านี่ครับ กับไอ้บักลิ้นฟ้า ก็ได้ฟันถิ่มซื่อๆ ครับ บักม่วงเป็นแล้วก็โลนเน่าถิ่ม บักม่วงเขียวเสวยครับ ไปพี่น้อง เดี๋ยวไปตัดหน่อไม้กันครับ บ่ได้เข้ามาอาทิตย์หนึ่งมันละบักใหญ่หนึ่ง
สับไปมาเนี่ย สอบบักใหญ่นี่ สับไปมาเนี่ยขัน นี่ขันที่เขายังสมน่ะ คิดไปเนี่ย
บ่ออกดอก
สับ
เบิ่งพุ้นน่ะพี่น้อง ความใหญ่ของหน่อไม้ โอ้ย กินบ่ทันหรอกครับ ผู้ใดอยู่ใกล้กินก็มาเอาเด้อ มาเอาเด้อครับพี่น้อง บ่ ลาวสิเอาบ่ เอามาถือกล้องนะครับเนี่ย เขาสิเอาหน่อใหญ่ พูนข้างนอก
ข้างใน นี่ข้างใน นี่ใน โอ้ย เป็นหน่อใหญ่ เอา มันสิลอยเข้าไปทางใน ตัดเอาโลด
เบิ่งกล้องเนี่ย มันอันนี้บ่ มันเห็นข่อยบ่ ตัดยาก อันนี้เอา มันอยู่ข้างใน
อยู่ข้างใน
มันขึ้นอยู่นอกเด้อ ก็สิตัด จักตอกนะครับนี่ พุ้นน่ะ แบบใหญ่ หน่อบักใหญ่ครับพี่น้องเอ้ย ตาฮ้อนครับ มาพี่น้อง นี่ครับ หน่อใหญ่บ่ครับพี่น้อง ป๊าดโธ่ เฮ็ดจั่งใดจั่งสิเฮ็ดเบิด อันนี้สิเฮ็ดไว้ แช่อัดแข็งไว้นะครับ แล้วก็สิฝากไว้ให้น้องตีนำนะครับ แล้วก็สิเฮ็ดไว้เจ้าของกินนำครับ แล้วก็สิเฮ็ดสองแบบครับ สับ แล้วก็ต้มนะครับ สับเป็นเส้นคือเส้นบักหุ่งอะครับพี่น้อง แล้วก็ไอ้นี่นะ แล้วก็ต้ม แล้วก็อัดแข็งไว้นะครับ ยามแกงก็เอาออกมาแกงนะครับ ยามบ่มีหน่อไม้นะครับ เฮาสิถนัดอัดแข็งมากกว่านะครับ แล้วก็สิเฮ็ดเป็นชิ้นนะครับ ไว้จะกินกับแจ่วกะปินะครับ ไว้กินกับ <coughs> ป่นนะครับพี่น้อง มันก็แดดแดด มา เฮามาเฮ็ดกันเลยครับ ฮ้อนครับ หน่อใหญ่พะโล้ อันนี้บ่ได้เข้าไปเกือบอาทิตย์นะครับ มันละสูง พยายามเอาหน่อทางในมัน ทางในกอนะครับพี่น้อง ผู้ใดอยู่ใกล้ก็อยากกินก็มาเอาเด้อครับ <laughs> สิสับให้ สิพาสับเอา เฮ็ดไว้สกินกับป่นกับแจ่วครับ ไผ่นี่ก็คือไผ่กิมซุงนะครับพี่น้อง อีแม่ลาวก็สับให้คนตั้งหลายๆ อะครับ มันก็บ่เบิดนะครับพี่น้อง แนวมันอุดมสมบูรณ์นะครับ มันอยู่กับฝุ่นขี้เป็ดนะครับ อยู่กับขี้ไก่ ไก่ก็เข้าไปนอนยามแล้งครับ ไก่เข้าไปนอนในกอไผ่มันเย็นครับ มันก็เลยงามครับ ทั้งขี้ไก่ทั้งขี้เป็ดเนาะ บอกแล้วจั่งสิเก็บทีเดียวดอกครับ ว่าสิฝากไปให้น้องตี๋แต่โดนๆ ล่ะครับ บ่ทันได้ ตี๋หน้ามนคนสารคามนะครับพี่น้อง เพื่อน้องอยากกินแกงนะครับ อยู่ทางพุ้น ซื้อกินก็บ่คือของบ้านเฮาดอกครับพี่น้อง สำหรับผู้ที่ไปเฮ็ดงานอยู่ต่างจังหวัดนะครับ นี่ครับพี่น้อง หน่อใหญ่ๆ ขาวๆ อวบๆ ก็สิซ่อมเอาเนาะครับพี่น้อง แนวมันแก่แล้วเนาะครับ หม่องอันนี้มัน นี่พี่น้อง ขาวๆ ใหญ่ๆ เลย ขาวซ้อนนะครับ ง่ายแฮงครับ ส่ำขาผมพุ้นมา โอเคพี่น้อง เดี๋ยวผมสิสับก่อนเนาะ สับเป็นตอน ฝานเอาข้อมันออกนะครับพี่น้อง ซ่อม ข้อมันแข็งนะครับ ที่ซ่อมเอาข้อมันนะครับ เราก็สิเลือกเอาแต่หม่องอ่อนๆ นะครับ อันนี้สิสับไว้แกงนะครับพี่น้อง ก็สับยำคือบักหุ่ง คือเฮ็ดหน่อไม้ส้มนะครับ หน่อไม้ส้มผมได้กินเลยเด้อครับพี่น้อง แซ่บๆ ครับ ส้มกำลังพอดี อันนี้เอาไว้สิแกงนะครับ ยามนี้ไปไสก็มีแต่หน่อไม้นะครับ เพราะว่ายามมันออกนะครับ ยามฝน มันก็สิถูกนะครับ ผู้ใดก็หาได้ แต่ว่าของเฮาปลูกไว้นะครับ เฮ็ดแล้วอัดแข็งไว้นะครับ พอแกง อัดถุงแล้วพอแกง พอแกง ยามนี้แกงก็จั่งเอาออกมาจากช่องฟรีซนะครับ คือเห็ดนะครับ เห็ดเผาะผมก็ต้มแช่ช่องฟรีซไว้ครับ แล้วแต่ผู้ใดสิมักตอนน้อยตอนใหญ่เด้อครับพี่น้อง ผู้ใดอยากมาเฮ็ด อยากได้ไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มก็อยู่ใกล้ก็มาเอาครับ บ่แพงครับ บ่ให้ซื้อพร้อม แต่มีรถมาเอา ยามดำนาครับ พี่น้อง แกงหน่อไม้ ขึ้นกินเที่ยงแกงหน่อไม้ โอ้ย สุดยอดแล้ว แกงหน่อไม้ตำบักหุ่ง ครับพี่น้อง ตอนประมาณนี้ครับ ห่วย ตามแล้วก็สิเอาไปต้มนะครับ ต้มใส่เกลือ มันจืดแล้วก็มาคั้นออกนะครับ ใส่ถุง สับให้พี่น้องก็บ่ทนนะครับ มันหลาย เขาเจ้าก็อยู่แถวนี้เขาเจ้าก็บ่ค่อยกินนะครับพี่น้อง จั่งซี้ล่ะครับ บ่อึดมันก็บ่อยาก บาดแนวเจ้าของบ่มีอันอยาก อยากของเขา <laughs> แนวเจ้าของมีอะบ่เคยอยากดอก นั่นแหละครับ มนุษย์มันเป็นจั่งซี้ล่ะ สิต้มปลาไว้ให้อีแม่เบิ่งให้ สิอาบน้ำไปเมืองเลยบาดนี้ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง อันนี้เฮาสิเอาไปต้มนะครับ ต้มจิ้มแจ่วนะครับ ต้มไว้กินกับป่นกับแจ่วนะครับ อันนี้สิสับไว้สะแกงนะครับพี่น้อง นี่แหละครับ ว่าก็ได้สองหน่อครับ สับมาตั้งหลายๆ นี่พี่น้อง เอามาต้มแล้วนะครับ สิต้มให้มันจืดนะครับ อันนี้แบบแกงนะครับ จืดแล้วสิปะ เอาล้างน้ำนะครับ แล้วก็ปะไว้ให้มันเย็น จั่งให้ใส่ถุงนะครับ เอาใส่ช่องฟรีซนะครับพี่น้อง อันนี้ก็แบบกินกับแจ่วนะครับ เอาไปต้มไปกินกับแจ่วกับป่นก็สิต้มโดนนะครับ เพราะว่ามันตอนหนา ตอนใหญ่นะครับ พอมันจืดแล้วก็สิล้างนะครับ ปะให้มันเย็น ให้ใส่ถุง แล้วก็ใส่ช่องฟรีซไว้ ยามกินจั่งเอาออกมาอุ่นใหม่นะครับพี่น้อง นี่นะครับ ถนอมอาหารเนาะ คลิปนี้ก็สิได้ไว้ส่ำนี้ครับพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ช่อง ThorUbon KhonBanKhame เด้อครับพี่น้อง โอ้ย กบกับเขียด ทูนนะครับ หรือออดิบนะครับ คูนหรือบ้านที่เอิ้น เอามากินกับตำบักหุ่งนะครับพี่น้อง งามงาม คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ พ้อกัน EP หน้าครับ สวัสดีครับ